สวัสดีแม่เอาบางปะโอนครบๆគ្នាเด้อจ้าថ្ងៃនេះแม่น้องหยกនឹងមកបុកគ្រឿងបុកគ្រឿងត្រីปลาทูដាក់ម្ទេសផងเด้อจ้าបុកដាក់ម្ទេសផងកបោបสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแม่น้องหยกนะคะ วันนี้แม่น้องหยกจะมาตำน้ำพริกนะคะตำน้ำพริกใส่พริกผงหอมๆเลยค่ะตำแบบง่ายๆนะคะปลาทูทอดเนี่ยค่ะ วันนี้แม่น้องหยกขออนุญาตพูดภาษาเขมรนะคะ เป็นภาษาบ้านเกิดภาษาท้องถิ่นนะคะ จ้ามาเลย โกนหน้าเกิดยังแม่โกนแม่น้องหยกล่ะน้องหยกอ่ะไม่เผาอ่ะ ทอดไตรปลาทูไอซี ไอซีไซแต่ในรถครับทำไม เด้งทานหน้าครับทำไมหน่วยนากีทากีเคลียนซีครับทำไม เอางี้เลยยายทาเออเนาโกนนี่เกิดใส่จังซีจังซีครับทำไมถ้าจังเอาโรติงที่ครับทำไมมาทอดไอซีใส่ปลาทูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกผงแบบตำแบบง่ายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตำแบบง่ายๆอยากกินแบบนี้ เคลียนซีแบบแย่แมวบางปูน บอกแบบกบๆอย่างสกราวเยิง ตักแมวหมดบ่ ตักดักเธอกำจะบุกหอม ใครที่อยากให้พูดภาษาเขมรกด1นะคะใครไม่อยากให้พูดก็กด2นะคะ แต่ว่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าแม่น้องหยกเป็นคนเขมรนะคะ <laughs> เอาดักนี่เริ่มกระทิมต้นหอมผักชีนะคะ เริ่มกระทิม โอ้ ตำแบบง่ายๆสไตล์แม่น้องหยกนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแน่นอนค่ะทุกคน สิเอาหยังมากมาย แล้วก็ใส่ปลาร้า ซับนี่ก็แซ่บแล้ว ตกตกตกอีกอย่างเจ๊ เห็นไหม สีสันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนถ้าใส่พริกผงนะคะ โอ้ยคอมแบบน่ากลัวมาก สีสันก็จะเป็นแบบนี้แต่แซ่บแน่นอนค่ะทุกคน สมัยก่อนปู่ย่าตายายเขา พาทำอย่างนี้แหละตำแบบง่ายๆ ตำแบบรวดเร็วได้กิน โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใครชอบก็เอาไปทำเด้อใส่พริกผง ใส่ปลาทูทอดเราแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรส เดี๋ยวไปเอามะนาว มาใส่อีกเป๊ะเลยทีนี้ มาแล้วจ้าทุกคนได้แล้วมะนาว หั่นใส่ จังได้สิแซ่บ เอาไปลองทำเด้อง่ายๆแต่หอมหอมพริกผงทำอย่างเงี้ย เราได้กินเร็วด้วย ไอ้หอมแดงก็ไม่ต้องใส่ใส่แต่พริกผงกับไอ้ต้นหอมผักชีนะแล้วก็ใส่ ปลาทูทอดเราใส่ปลาร้าผงชูรสพริกผงมะนาวนิดนึงโอ้ยยังไง ลิดแกงใดลิดใดลิดเจิงโอ้ยลิดติดใดเด้อเจิงบักลิดเต้ ใหญ่คอ ไงแก แซ่บหลายเด้อพี่น้อง เอานี่เด้อด้วยห้อยสเนี่ย เสร็จแล้วจ้านี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้าตาไหม เดี๋ยวจะตักขึ้นแล้ว นี่ น่ากินมากค่ะทุกคน สีสันก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้แหละคลุกกับข้าวร้อนๆอร่อย ยกมือเลย เห็นไหมคะสูตรแม่นางหยกนะคะง่ายๆค่ะแป๊บเดียวค่ะ เป๊ะมากมาเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีไม่เอาบังโอนครบๆเนี่ยเด้อจ้าไงแม่นางหยกนางมอบอกเกลืองบอกเกลืองแต่ปะทูดักประเทศพองเด้อจ้าบอกดักประเทศพองอบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของแม่น้องหยกนะคะวันนี้แม่น้องหยกจะมาตำน้ำพริกนะคะตำน้ำพริกใส่พริกผงหอมๆเลยค่ะตำแบบง่ายๆนะคะปลาทูทอดเนี่ยค่ะ วันนี้แม่น้องหยกขออนุญาตพูดภาษาเขมรนะคะเป็นภาษาบ้านเกิดภาษาท้องถิ่นนะคะ จ้ามาเลย โกนหน้าเกิดยังแม่โกนแม่น้องหยกล่ะน้องหยกอ่ะไม่เผาอ่ะ ทอดอะไรปลาทูไอซี ไซแต่ในรถครับทำไม เด้งทานหน้าครับทำไมหน่วยนากีทากีเคลียนซีครับทำไม เอางี้เลยยายทา เราโกนนี่เกิดใส่จังซีครับทำไมทาจำเอารอติงที่ครับทำไมมาทอดไอซีโกนกี่สดอ่ะ ใส่ปลาทูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกผงแบบตำแบบง่ายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตำแบบง่ายๆอยากกินแบบนี้ เคลียนซีแบบแย่แมวบางปะโอน บอกแบบกบๆอย่างสกราวเยิง ตักแมวหมดบ่ ตักดักเธอกำจะบุกหอม ใครที่อยากให้พูดภาษาเขมรกด1นะคะใครไม่อยากให้พูดก็กด2นะคะ แต่ว่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าแม่น้องหยกเป็นคนเขมรนะคะ <laughs> เอาดักนี่เริ่มกระทิมต้นหอมผักชีนะคะ เริ่มกระทิม ตำแบบง่ายๆสไตล์แม่น้องหยกนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแน่นอนค่ะทุกคน สิเอาหยังมากมาย แล้วก็ใส่ปลาร้า ซับนี่ก็แซ่บแล้ว โอ้ยโอ้ยคลัก ตกตกตกอีกอย่างเจ๊ เห็นไหม สีสันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนถ้าใส่พริกผงนะคะ โอ้ยคอมแบทน่ากลัวมาก สีสันก็จะเป็นแบบนี้แต่แซ่บแน่นอนค่ะทุกคน สมัยก่อนปู่ย่าตายายเขา พาทำอย่างนี้แหละตำแบบง่ายๆ ตำแบบรวดเร็วได้กิน โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใครชอบก็เอาไปทำเด้อใส่พริกผง ใส่ปลาทูทอดเราแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรส เดี๋ยวไปเอามะนาว มาใส่อีกเป๊ะเลยทีนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเอามะนาวแป๊บหนึ่งเด้อแล้วจ้าทุกคน ได้แล้วมะนาว หั่นใส่ จังได้สิแซ่บ เอาไปลองทำเด้อง่ายๆแต่หอมหอมพริกผงทำอย่างเงี้ย เราได้กินเร็วด้วย ไอ้หอมแดงก็ไม่ต้องใส่ใส่แต่พริกผงกับไอ้ต้นหอมผักชีนะแล้วก็ใส่ ปลาทูทอดเราใส่ปลาร้าผงชูรสพริกผงมะนาวนิดนึงโอ้ยยังไง ลิดแกงใดลิดใดเจิงโอ้ยลิดติดใดเด้อเจิงบักลิดเต้ ใหญ่คอ ไงแก แซ่บหลายเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ เอาก็ เอานี่เด้อด้วยห้อยสิเนี่ย เสร็จแล้วจ้านี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้าตาไหม นี่ เดี๋ยวจะตักขึ้นแล้ว นี่ น่ากินมากค่ะทุกคน สีสันก็อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้แหละคลุกกับข้าวร้อนๆอร่อย ยกมือเลย เห็นไหมคะสูตรแม่นางหยกนะคะง่ายๆค่ะแป๊บเดียวค่ะ เป๊ะมากมาเด้อมาโหบ บายพังแม่นางหยก บกเกลืองไตรปลาทู สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องหยกกินแซ่บอีกแล้วนะคะวันนี้แม่น้องหยกมีเมนูน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเป็นน้ำพริกผงนะคะแล้วก็ปลาทูทอด ผักกระถินนะคะกระถินริมรั้วนะคะแล้วก็มะเขือผักชีค่ะแล้วก็แคบหมูนะคะ มาจ้าสวัสดีไม่เอาบองโอนเด้อค่ะครบจันเดอร์ปะเตีย <laughs> งั้นให้แม่นางหยกมาหกบายเตเฮยหกบายเลยเกลืองเด้อจ้ะเกลืองแด่แด่แด่หกเลยเกลืองเวียหกบายบานเจริญเมียนกันลั่งจ้ะมาเด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะ จังหกบายเลยได้ วันนี้ขออนุญาตกินข้าวกับมือนะคะขออนุญาต เวลากินน้ำพริกได้กินข้าว กับมือเนี่ยมันฟินดีค่ะ กรอบดีแท้ แคบหมู ไง อร่อย ขออนุญาตเด้อจ้ามื้อนี้ សុំហូបបាយនឹងដៃឡា ហូបនឹងដៃវាឆ្ងាញ់ กินกับมือน่ะอร่อยค่ะ ผักชี ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกแบบผง ใส่พริกผงอะ มันจะแห้งๆ นะคะ มันจะเป็นแห้งๆ เอามาคลุกกับข้าว มันเหมือนน้ำพริกนรก น้ำพริกตาแดงประมาณนั้น ตำใส่พริกผงนะคะ อร่อย មីចាអូចាឈប់នំធ្វើស៊ីពីដើមទៅស្រែចេះ បុកដាក់ចេះផងចងាញ់ ហូបបាយបានច្រើន ចាចាពីដើមឈប់ស៊ីគ្រឿងស៊ីម្លុក ឃើញតែអាយុយឺនឡាឡា។
แม่น้องหยกเป็นคนศรีสะเกษ เขมรอำเภอขุขันธ์ บางทีก็อยากพูดภาษาเขมรบ้านตัวเองบ้าง แต่บางทีแม่น้องหยกก็คิดว่ากลัวเพื่อนๆฟังไม่ออกก็เลยไม่กล้าพูด แต่ก็มี FC บางคนเขาก็บอกว่า อยากให้พูดภาษาเขมรบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะมาพูด เวลาถ่ายคลิปก็จะมาพูดบ้าง ហូបបាយនឹងដៃចឹងអញเต็มที่กับชีวิต ผักชีหอม มีกระถินด้วย กินกระถินก่อน มาเด้อมาเด้อ ใครที่ชอบกินน้ำพริก น้ำพริกนี่ก็คือเป็นเมนูที่ ทุกบ้านชอบเหมือนกันนะคะทุกบ้านต้องมีนะคะต้องมีติดบ้าน เป็นเมนูเจริญอาหาร แม่น้องหยกเชื่อว่าทุกคนต้องชอบนะคะเมนูนี้ หมูกรอบมาก แคบหมูกรอบมากเลย คลิปแม่น้องหยกก็จะเป็นเมนูแบบบ้านๆ นะคะ เมนูพื้นบ้าน ที่ทานในชีวิตประจำวัน คือเวลาทำคลิปก็ทำกับข้าวอะไรเงี้ย ก็คือให้ครอบครัวได้กินด้วย แฟนได้กินด้วย น้ำพริก มะนาว เปลือกมะนาว หั่น หั่น แล้วก็เอามากินกับน้ำพริกนะ อร่อย มันเป็นแบบขมๆ เปรี้ยวๆ แต่มันเป็นยา น้องหยกก็ชอบกินน้ำพริกเหมือนกันค่ะ เวลาเขาได้กินน้ำพริก อื้อหือ สุดยอดเลย ก้มหน้าก้มตา แล้ว ចា ថ្ងៃនេះ แม่น้องหยกក៏ឆ្អែតហើយเด้อ ប៉ុន្តែเด้อ ថ្ងៃនេះហូបមិនច្រើនទេ ขนาดមិនច្រើនដែរ បានតែពីរចាននេះ ហូបបាយនេះ ហូបលាយគ្រឿង ហូបលាយគ្រឿង แม่น้องหยกហូបបាយបាន เพราะว่าจะง่าย ชอบแจ่วគ្រឿង แจ่วម្លុក ចា ថ្ងៃនេះក៏พอប៉ុណ្ណេះเด้อ ចាំឃើញគ្នាថ្មីក្នុងคลิปក្រោយค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่น้องหยกอิ่มมากค่ะ วันนี้กินข้าวสองจานค่ะ น้ำพริกอร่อยมากค่ะ เป็นเมนูที่แม่น้องหยกชอบนะคะ แล้วก็ผักปลาทูนะคะ จ้า วันนี้ก็ลาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ